สวัสดีจ้าพี่น้องมายามบ่ายเด้อจ้าบัดนี้ มากินตำเมี่ยงครูกวีนำกันเด้อจ้าพี่น้องจ้าของดีนครพนมว่าซั่นจ้าเฮาก็สิมาลองเบิ่งเนาะจ้ะเนาะเพราะว่าก็บ่เคยกินจ้ะเป็นครั้งแรกในชีวิตจ้ะพี่น้องจ้า มาซิมนำกันเด้อจ้ะบัดนี้แซ่บๆจ้า สวัสดีจ้าพี่น้องจ้าพบกับน้องท่านและกะหมู่เด้อจ้ามื้อนี้เฮาก็สิพากันมากินนี่จ้ะพี่น้องจ้าตำเมี่ยงครูกวีเด้อจ้าเป็นไอ้ของดีอยู่
ของดีนครพนมครับ
นครพนมเด้อจ้ะอันนี้เป็นตำเมี่ยง ตะไคร้จ้ะแต่ว่าเขาเจ้าสิเอิ้นตำเมี่ยงอันเนี้ยก็หัวซิงเคอร์บ่
มันสิคือ
จ้ะ
ภาษาบ้านผม
แล้วก็สิมีอั่นผักจะมีบักเขือมีถั่วพูแล้วก็
กระถินอ่อน
นี่จ้ะที่เด็ดจ้ะกระถินน้อย <laughs> แล้วก็แคบหมูนี่ถุงละ10 บาทเด้อจ้ะ แคบหมูเฮ็ดเองเนาะจ้ะเนาะอันนี้ก็ตำเองจ้ะพี่น้องจ้ะชุดละ20 บาทนะคะถ้าใครสนใจก็ สั่งซื้อได้นะคะทุกคนค่ะ
ส่งทั่วประเทศครับผม
<laughs> ส่งฟรีโอ้ส่งทั่วประเทศจ้ะพี่น้องจ้ะแล้วก็ส่งฟรีในเขตอำเภอเมืองนครพนมนะคะ นี่จ้ะ ขออนุญาตขายของก่อนกินเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะ <laughs> เป็นเทื่อแรกในชีวิตเด้อจ้ะที่สิกินตำเมี่ยงเพราะว่าบ่เคยกินนะเทื่อจ้ะ
ลองลองลอง ฟังเสียงกรอบมาก
<laughs> กรอบๆจ้ะเอาไหม
นะครับครับโอเค
ถุงละ10 บาทนะคะนัวๆจ้ะพี่น้องจ้ะ
ครับ รับประกันความนัวครับผม
ปลาแดกตอนบ่
ไม่ได้เอามานะ แล้วคนมัก
เป็น หัวซิงเกอร์บ่
มันจะสด
เที่ยแรกอีหลีเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะ ครั้งแรกในชีวิต
แล้วแต่คน
<laughs>
คนมักบ่มัก นี่นะ ว่าอะไรคิดดีดี
บ่เคยกินอีหลี แซ่บอยู่แต่แบบ
รสชาติ
หอมตะไคร้ หอมตะไคร้แล้วก็สินัวปลาแดกแล้วก็เผ็ดโอเค คือจังตำไข่ตีก็ว่าคล้ายๆตำบักหุ่งกะ
บ้านเจ้า บ้านเจ้าแบบหรือบ้านเจ้า มีบ่แบบนี้
บ่มี บ่มี
บางคนเขาซื้อขาเลย
ว่ะ
ตำข่าอ่อนตึง
หอม แซ่บๆจ้ะมามาเด้อจ้ะ
ครับอันนี้
ปลาโมปลากีพี่ปีแกงนางฟ้าพี่เอมี่ปลาป้อมมาเด้อจ้ะ โอ้หอม ได้การอยู่เด้อเอา
ใครอ่ะ
ลูกๆมาชิมหน่อย
นึกว่าเคยกินน้ำน้องน้ำเถอะดอก
ตอนนั้นบ่กินที่ว่าเอามาแต่อีหยังก่อน หน้าคู่บ่
อืม ของดังเด่นนาโค ยังนาโค
คือกันปะ แบบนี้บ่
นี่คล้ายกันแต่บ่รู้ว่าสูตรบางคนมันก็เสื้อบ่คือกัน
ของน้องกิฟเป็นข่านะไม่ใช่
มีกินข้าวไหมเนี่ย
เอาคาใช้กันปะ
แม่น
ไม่เป็นข่าไม่
แต่บางคนว่ามันคิวนะครับ
แต่คนว่าถือ
กับทั่วผูครับสุดยอดเลย
เดี๋ยวลองกับกระถินหน่อยเดี๋ยวจากกระถินขึ้นทิน <laughs> บ้านรุ่นนี้ได้กินในของแปลกๆแต่พี่น้องจ้ะ
ถุงละ10 บาทครับทำเอง
อันนี้แซ่บอีหลีจ้ะกรอบๆอันนี้ผู้ใดสนใจที่สิสร้างก็สร้างได้เด้อจ้ะ อันคอมเมนต์มาหาน้องท่านก็ได้หรือว่า ติดต่อทางเฟซก็ได้เนาะจ้ะเนาะผู้ที่มีเฟซบุ๊ก
กู้กันครับครับตำเมียง
ชุดละ20 บาทแถมผักนะคะ ผักกับหลายอย่างจะผักปลูกเองอยู่สวนด้วยจ้ะเนี่ยอันนี้ก็ธรรมชาติ
นี่มักแปบมาจะเอิญ
แต่ว่าอันนี้เฮ็ดเอาแซ่บๆจ้ะ ก็แบบอ่ะ
มักแปบแมน
ส่งทั่วไทยนะคะ
ว่าไทย
ตำเมี่ยงครูกวีของดีนครพนม
ไม่ต้องกลัวเสียนะครับเพราะเรามีเครื่องซีล สูญญากาศนะครับ อยู่ได้นาน
อันนี้นะเคยแต่สุป
รูปตัวแป๊บดิ
มึงจะมีน้องจ้ะมึงหน่วยบักทั่วแปบ แคบหมูบ่มีมันแล้วจ้ะ เป็นกรอบๆเลย มันถือกินปลาแดก แมงมัน
พอดีเนาะ
ส่งกับ ชุดละ20 บาทที่กันนั่นปะแต่ว่าคิดค่าส่ง
แม่น
สั่งได้เด้อจ้ะผู้ใดอยาก ส่งทั่วไทยชุดละ20 บาทเหมือนเดิมนะคะแต่ว่าจะคิดแค่ราคาส่ง
บางคนกินบ่เป็นยังไง
จำเอา
พักก็แล้วแต่หยัง
พักตามฤดูกาล
ยังมีมัก แม่นมีมักเดือมากแต่เลยก็เอามาเสิร์ฟ
มันเดือนนี้ยังไง เป็นยังไง
อะไรของรถไฟ มักอะไรก็แห่เพื่อนมาเจอ
ช่วยแห้งจับอยู่
แต่มันไม่ค่อยมี เขาจะเรียกหลักกับเข้ากันนะ
กับอันนี้
มันประเดะประเดะ
กินกับแคบหมูเข้ากัน บ่ หนาเล่าอยู่แต่บ่สีปลาแดกนะคะ <laughs> มีปลาแดกตอนนั้นด้วยจ้ะพี่น้องจ้ะเดี๋ยวน้องห้าชีพ
ปลาแดกตัน
จ้ะตอนปลาแดก
แล้วแต่คนมัก
ผู้ใดมักอีกอะ แต่ว่าปลาแดกนัวดีอยู่จ้ะ แล้วก็หอมตะไคร้ ผู้ใดพาเจ้าเฮ็ด
อายค่อยแล้ว
เจ้ากินคือคนขึ้นเองบ่
อ้าว
หรือลุงลำ
อีพอก็เฮ็ด
เฮ็ดจั่งใด
แต่อีพอเสื้อหงานำ
ใส่แม่งา
เป็นงาม
เฮ็ดงา
ตอนแรกก็ตำปันกันกินนี่นะ
ตำกินเล่นมันบ่เริ่มต้นจากตำกินเล่น
แล้วมันก็พอเอาลงเฟซลงเตอมีคนอยากกิน
อุดหนุนแหน่เด้อจ้ะพี่น้องจ้าเพราะว่ากะเป็นของ หมู่น้องท่านนี่แหละจ้ะเพิ่นอยู่อำเภอโพนสวรรค์จ้ะพี่น้อง เพิ่นก็รับมาส่งทุกวันอาทิตย์จ้ะถ้าอยู่นำมออยู่แถวมอ
เมื่อกี้ที่นี่เอามา20ชุด หมดแล้ว
หมด เมื่อกี้ก็มาส่ง20ชุดนะคะ วนตรงจ้ะพี่น้องจ้ะ
มันกินบ่ได้สิดอกเห็นกินข้าวปุ้นบ่ได้บ่ได้
บ่กิน อันนั้นน่ะ ที่กินบ่ได้เพราะหยังติเพราะว่ามันเป็นแต่น้ำปลาแดกที่ต้มล้วนๆแม่นบ่แล้วมันบ่มีกลิ่นของสมุนไพร
อืม
มันคาว เป็นข้าวปุ้นน้ำปลาแดกอะจ้ะพี่น้องจ้ะ
เป็นน้ำปลาดิ
ไปกินกับไอเล็กตากับไอแม็กขอน้ำปลาที่พะโล้นะ
ถ้าน้ำยาแล้วพอไหวติ
บ่แม่น มันถือกินพริกกินอหย่างจังซี่มันก็ยังโอเคอยู่ ถือว่าผ่านอยู่เด้อจ้ะเพราะว่า เที่ยแรกก็โอเคอยู่ เผ็ดนัว มีตอนปลาแดกให้จีก <laughs> สำหรับคนมักนะจ๊ะเนาะ พืชผักตามธรรมชาติ อันนี้ปลูกเองจากสวน เดี๋ยวถ้ามีเวลาว่างสิไป รีวิวหม่องที่เพิ่นเฮ็ดให้เบิ่งนะจ๊ะพี่น้องจ้ะแต่ว่าช่วงนี้บ่ทันว่าง
รีวิวการตำ
<laughs> รีวิวการตำการแพ็ค และการรีวิวสวนผัก <laughs> ติดต่อเข้ามาได้นะคะ กรอบบ่กรอบฟังเสียง
มีปลาแดกสองอย่างครับปลาร้าสองอย่าง แบบสุกกับแบบดิบครับใครที่ไม่กินปลาร้าดิบ
อ๋อ สำหรับคนที่บ่มี โอ้คนที่บ่กินปลาร้าดิบก็สิมีไอ้ปลาร้าที่เป็นสุกด้วยจ้ะแต่ว่าตัวนี้จะเป็นดิบแม่นบ่
แม่น แบบสุก แม่น
ตัวนี้จะเป็นดิบแต่จะเป็นปลาแดกตอนน้ำสำหรับคนที่มักสีกปลาแดก ปลาแดกสุกก็มีด้วยจ้ะพี่น้องจ้ะ
สั่งได้ทุกแบบ
สั่งได้ทุกแบบนะคะ แซ่บแซ่บแซ่บ บ่ได้ตัวเลยจ้ะพี่น้องจ้าแซ่บอีหลี เพิ่งเปิดใจกิน <laughs> จะสำหรับคลิปนี้กะลาไปก่อน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องท่านพาทัวร์ในเด้อจ้ะและการสำหรับผู้ใดที่สนใจกะคอมเมนต์มาได้เด้อจ้ะพี่น้องจ้าหรือว่าทักข้อความมาก็ได้จ้ะขอบคุณจ้ะ
ครับ